ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่สี่ค่ะ ข้อสี่ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์นะคะ มาจากคณะนิเทศศาสตร์ปีสองค่ะ อยากจะถามพี่ปุ้ยก่อนละกันค่ะ อยากถามว่าเอ่อสินค้าเครื่องประดับทั่วไปอะค่ะ เป็นสินค้าจากโรงงานใช่ไหมคะ เป็นงานอุตสาหกรรมก็พอผลิตออกมาเนี่ยก็จะเรียงกันเป็นตับๆเหมือนกันหมดเลยแบบไม่แตกต่างกันเลยอะค่ะ แต่พอมันเป็นงาน handmade อะค่ะเป็นงานที่พี่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองอะค่ะ
อืม
ก็ต้องมีวัสดุอุปกรณ์หลักที่หลากหลายใช่ไหมคะ แต่พิมอยากจะทราบว่าเครื่องมือหรือวัสดุอะไรอะค่ะที่สำคัญมากๆที่แบบพี่ขาดไม่ได้เลยค่ะในการประดิษฐ์งานของพี่ขึ้นมาค่ะ
อยากจะถามพี่ปุ้ยก่อนนะอ่ะถามคุณปุ้ยค่ะหกสิบวินาทีเชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะขาดไม่ได้เลยก็ครีมค่ะครีมที่เราจะต้อง
ครีมทาหน้าอย่างเงี้ยเหรอคะหรือยังไงหรือทามือ
<laughs> ครี ครีมครีมครีมหนีบมือเนี่ยค่ะมันจะมีหลายหลายแบบอะค่ะเป็นแบบหนีบแบบจับแบบอะไรซึ่งแบบอย่างที่ชื่อมันก็
อ๋อครีมหนีบ ครีมหนีบ
handmade อะเนอะมันก็ต้องต้องใช้ใช้งานมือนิดนึงครีมก็จะแบบมีหลายเกรด
ค่ะ ค่ะ
ก็คือแบบเริ่มใหม่ๆก็ สามห้าบาทก็มีไปจนถึงอันที่แบบแพงหน่อยแบบว่าวัสดุดีใช้แรงน้อยอะไรประมาณนี้ค่ะก็อันนี้จะต้องเป็นหลักๆขาดไม่ได้เลยเผื่อแบบลูกค้าแบบจะให้ปรับไซส์ปรับขนาดอะไรเด็กก็จะแบบทำได้หมดเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นครีมคู่ใจเอาละค่ะน้องพิมเหลือสองท่าน
ค่ะ
เอาพี่สั่งละกันค่ะ
ถามคุณซังค่ะหกสิบวินาทีเชิญค่ะ
ค่ะก็คือตัวผลิตภัณฑ์ของพี่นะคะก็คือวิธีทำก็คือมีการใช้ครีมใช้เส้นยางยืดนะคะแล้วก็จะมีตัวเหมือนลักษณะเข็มที่จะนำเชือกนะคะร้อยเข้ากับลูกปัดแต่ละระยะแต่ละเม็ดนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของซิลิโคนปืนกาวอะค่ะซึ่งตรงนี้ก็คือทุกอย่างสำคัญหมดแต่กรณีที่ที่สำหรับตัวพี่คิดว่าสำคัญที่สุดคือตัวซิลิโคนเพราะเราเลือกตัวประกอบกับฝังตัวหัวนาฬิกาบวกกับตัวเรือนเนี่ยค่ะเราจะใช้กาวร้อนซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีปืนแล้วก็ซื้อหาซื้อแท่งกาวร้อนทั่วไปอะค่ะแล้วก็ลนไฟแช็กลนไฟธรรมดาแล้วก็ประกอบประกบติดได้
ค่ะ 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 อืมซึ่งมันจะอยู่ได้ทนกว่าถ้าเกิดเอากาวธรรมดามาแปะอันนี้มันจะอยู่ได้ไม่นาน
นะคะ มันจะทำให้สวยกว่าค่ะกว่าที่จะเป็นกาวร้อนถ้าเป็นกาวร้อนก็เปรียบเหมือนกาวตาช้างเงี้ยค่ะซึ่งมันจะ
อ๋องาน
เหนียวทนแล้วก็ไม่สวยใช่ค่ะแต่ตัวนี้นะเราประยุกต์สมมุติว่าถ้าข้อเสียก็มีหลุดง่ายแต่ว่าเราสามารถที่จะ
จะเลอะอืม
ซ่อมแซมได้โดยการใช้ไฟแช็กทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะก็แก้ได้ค่ะ
ค่ะ ใช้ได้เหมือนกันเหลือท่านสุดท้ายแล้วนะคะอะไรคืออุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดค่ะคุณอีฟที่ร้านของเราหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ค่ะ ก็จะเหมือนกับของคุณปุ้ยอะค่ะก็คือจะเป็นครีมเพราะว่าของเราเป็นเป็นเซตพวกอัญมณีลงไปในตัวเรือน
อืม ค่ะ ต้องหนีบต้องบีบเข้าไปหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็จะคล้ายกัน
อืม
ก็คือเหมือนคือถ้าขาดตัวนี้ก็ไม่ได้เลย
มันใช้อุปกรณ์อื่นแทนได้ไหมคะคุณอีฟเนาะถ้าเกิดเราไม่มีครีมเนี่ยเราเอาเอานิ้วกดๆเข้าไปได้ไหม
ไม่ไม่ได้ค่ะ
ฟันได้ไหมฟันง้างง้าง
คือ
น้องๆหลายคนอาจจะฟันแข็งแรงเออง้างได้อย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นตัวโลหะด้วยมันจะมีความแข็งของมันอยู่
ไม่ได้ อืม มันจะแข็งกว่าฟันเราว่างั้นแหละถ้าเกิดว่า
ใช่ค่ะ
งัดกันเนี่ยฟันเราไปก่อนแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เป็นครีม
ใช่ค่ะใช่ก็คือเป็นครีมแล้วก็เวลาซ่อม
นะคะเป็นอุปกรณ์
ด้วยเหมือนกันนะคะแบบลูกค้าก็จะแบบมีหลุดบ้างอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้ตัวนี้อยู่ดีค่ะคือขาดไม่ได้ใช่
ยังไงก็ต้องมีครีมแหมร้านก็อยู่ใกล้กันเนอะอุปกรณ์ก็ยืมกันได้นะคะคล้ายๆกันเพราะส่วนใหญ่อุปกรณ์ของเรื่องของการทำ
ใช่
handmade ก็จะมีอุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายกัน
ค่ะ
นะคะผ่านไปแล้วข้อนี้น้องๆ บี ยู Group เป็นยังไงพร้อมโหวตแล้วหรือยัง ถ้าเกิดพร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่สี่ค่ะ ต่อไปนะคะขอเข้าสู่ช่วงของคำถามข้อที่ห้าค่ะ ข้อห้าค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อเฟรมนะครับจากคณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สองครับก็อยากจะถามพี่ทั้งสามคนนะครับผมเห็นทั่วไปแล้วเนี่ยงาน handmade ส่วนใหญ่คนต่างชาติเขาจะมีความสนใจมากกว่าคนไทยรายได้หลักส่วนใหญ่มันจริงหรือเปล่าที่คนต่างชาติเนี่ยจะซื้อมากกว่าคนไทยแล้วร้านของพี่ๆทั้งสามคนเนี่ย เอ่อคนไทยหรือคนต่างชาติซื้อมากกว่ากันครับ
ค่ะน้องเฟรมอยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อน
ถามพี่ปุ้ยก่อนแล้วกันครับ
ถามคุณปุ้ยก่อนเลยนะคะคุณปุ้ยค่ะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ค่ะก็คือคนไทยเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าชินกับงาน handmade งานมืออะไรเงี้ยค่ะลูกค้าต่างชาติอ่ะส่วนใหญ่จะจะให้ความสำคัญกับพวกงานงานมือตรงนี้มากกว่าก็คือที่ร้านเนี่ยก็จะแบบลูกค้าต่างชาติเนี่ยมากกว่าครึ่งค่ะก็แล้วแล้วแต่
ค่ะ
season ที่ถ้าเป็นช่วงช่วงท่องเที่ยวอย่างเงี้ยก็จะแบบเอ่อไปถึง เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ค่ะ
ค่ะที่ที่เป็นต่างชาติส่วนใหญ่จะเป็นเอ่องานเราจะกรุบกริบอะเนาะก็จะเป็นโซนเอเชีย
ค่ะ
ค่ะก็อ่าพวกอ่าญี่ปุ่นเกาหลีสิงคโปร์ฮ่องกงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคนคนไทยเองก็ก็ซื้อด้วยเพราะว่าเราก็จะมีออกอีเวนท์ที่เป็นเป็นอีเวนต์ในประเทศตามเศรษฐกิจเมืองทองเงี้ยก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าที่เฉพาะกลุ่มที่ชอบงานกุ๊บกิ๊บจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหลืออีกสองท่านค่ะน้องเฟรม
เป็นพี่สั่งแล้วกันครับ
ถามคุณซังนะคะคุณซังค่ะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ค่ะในส่วนของสินค้าของทางพี่นะคะก็คือเอ่อจะเน้นคนไทยเป็นหลักแต่ว่าเป็นคนไทยที่ไปนำไปจำหน่ายให้กับลูกค้าต่างชาติอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้จริงๆพี่จะเน้นคนไทยอะค่ะแต่ว่าถามว่ามีต่างชาติไหมมีนะคะแล้วก็ข้อเอ่อลูกค้าต่างชาติจะไม่เหมือนคนไทยตรงที่เวลาเขามาทีอะค่ะจะมีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะคะและทำให้เรามียอดขายที่ดีกว่าคนไทยนะคะแต่จริงๆแล้วในการทำธุรกิจเราก็ต้องมีทั้งสองกลุ่มอะค่ะแต่ว่าแยกกันอาจจะแล้วแต่ว่าเราจะเน้นสัดส่วนไหนให้มากกว่ากันใช่
ค่ะ ค่ะได้ลูกค้าทั้งสองทั่วโลกเลยเรียกได้ว่าทั่วโลกเลยดีกว่านะคะที่กาลาแลนด์เหลือท่านสุดท้ายแล้วค่ะคุณอีฟค่ะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ค่ะ
ก็เอ่อถ้าที่ร้านเนี่ยก็จะครึ่งครึ่งนะคะถ้าเป็นในส่วนของคนไทยเนี่ยอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกว่าเป็นอัญมณีที่ไม่ได้เจียใช่ไหมคะส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยก็จะแบบเหมือนติดภาพว่าอัญมณีต้องเจีย
ค่ะ อืม
สวยงามใสอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนพอเขามาเห็นงานนี้มันก็แบบแปลกตาเขาก็จะชอบเป็นพิเศษค่ะในส่วนของต่างชาติเนี่ยเอ่อเราก็เถียงไม่ได้เพราะว่าที่ต่างชาติเนี่ยเหมือนแบบแรงงานเขาอาจจะสูงกว่าเราพวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
handmade เนี่ยมันก็อาจจะไกลเขาไปหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือเขาก็จะชื่นชมในงานฝีมือค่ะตรงเนี้ยคือเขาก็จะชอบใช่ค่ะ
ความละเอียดของเราค่ะ
เพราะว่าประเทศไทยก็ขึ้นชื่อเรื่องความละเอียดด้านงานฝีมืออยู่แล้วอะค่ะใช่
ความประณีตค่ะ เอาละค่ะผ่านไปแล้วค่ะคำถามข้อที่ห้าน้องๆ บี ยู Group พร้อมโหวตไหม ถ้าเกิดน้องๆ บี ยู Group พร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่ห้าค่ะ Business King Business King ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะคะ ต่อไปขอเข้าสู่ช่วงของคำถามข้อที่ หก ค่ะ ข้อ หก ค่ะ
ผมครับ
เชิญค่ะ
ครับผมชื่อหนึ่งครับผมอยู่คณะนิเทศศาสตร์ปีสี่ครับ ก็จะเกริ่นก่อนว่าปัจจุบันนะฮะแบบคนก็จะนิยมแบบซื้อเครื่องประดับเวลาเทศกาลต่างๆเงี้ยเป็นแบบของฝากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยอยากจะถามพี่ๆทั้งสามคนว่าเอ่อช่วงเทศกาลเนี่ยพี่แบบรายได้พี่เพิ่มขึ้นหรือเปล่าแล้วก็ส่วนผมเนี่ยเป็นคนแบบชอบเทศกาลฮะชอบเทศกาลคนแก่อย่างเงี้ยครับเทศกาลผู้สูงอายุครับผม
วันผู้สูงอายุ เออชอบมันเพราะมันเหมาะกับบุคลิกของคุณ
แหม ใช่ครับเพราะหน้าผมเออไม่ใช่แล้วอาจารย์ครับผมก็ ก็เลยอยากจะให้พี่ๆทั้งสามคนเนี่ยแบบช่วยออกแบบหน่อยเพราะว่าผมจะซื้อเครื่องประดับเนี่ยไปฝากอาเหล่าม่าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แบบอาเหล่าม่าผมแบบมีอายุแล้วอย่างเงี้ยแบบจะใส่เครื่องประดับอะไรถึงจะแบบสวยเก๋เหมือนสาววัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ในเทศกาลวันผู้สูงอายุ
ใช่ครับผม
ในช่วงสงกรานต์อะไรแบบนี้นะคะ
ครับผม
น้องหนึ่งอยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อน
อ่าถามพี่ซังก่อนครับ
ถามคุณซังก่อนเลยค่ะคุณซังค่ะ
ครับผม
หกสิบ วินาที เริ่มค่ะ
ก็สินค้าปกติถ้าเป็นเทศกาลโดยเฉพาะปีใหม่อะค่ะยอดขายจะดีมากเป็นพิเศษนะคะเดือนสิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการวางแผนสำหรับเตรียมสต็อกสินค้านะคะให้ในในช่วงเทศกาลนั้นๆวันผู้สูงอายุยังไม่เคยเตรียมมานะคะแต่ว่าค่ะแต่ว่าโดยปกติแล้วลูกค้าเราจะมีตั้งแต่เด็กเล็กนะคะไปจนถึงผู้ใหญ่ก็เลยคิดว่า
ค่ะ ค่ะ ยังไม่เคยปรากฏเลย ค่ะ
สำหรับอาม่าเนี่ยคงไม่ใช่ปัญหาของทางกาลาแลนด์เท่าไหร่นะคะทีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าอาม่าเปรี้ยวไหมถ้าเปรี้ยวจัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้สีสดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอาม่าซอฟต์นิดนึงก็อาจจะสีธรรมชาติสีสีน้ำตาหรืออะไรที่อาม่าใส่ได้ทุกชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม ค่ะ ผู้สูงอายุก็ใส่ได้
ค่ะ
นะคะ น้องหนึ่งค่ะ มาถึงเครื่องประดับอีกสองท่าน
ครับ พี่อีฟแล้วกันฮะ
ถามคุณอีฟค่ะ คุณอีฟค่ะ หกสิบ วินาที เชิญค่ะ
เอ่อถ้าในช่วงเทศกาลก็ดีกว่าปกติ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่า เอ่อผู้คนเนี่ยก็มักจะให้ความสำคัญกับเทศกาลอยู่แล้วแล้วก็อาจจะหยิบจับเอ่อหยิบจับไปเป็นของขวัญหรืออะไรเงี้ยค่ะอย่างพวกต่างชาติอย่างเงี้ยพวกเทศกาลคริสต์มาสหรือปีใหม่เนี่ยคือเขาก็จะออเดอร์รอไว้ก่อนเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะคือยอดก็จะดีขึ้น
ค่ะ ช่วงปลายปีนี้ยอดเรามาแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับอาม่าของน้องเนี่ยเอ่อพี่อาจจะเลือกเป็นพลอยสีแดง
อืม
อ่าเพราะว่าคนจีนก็จะ
ค่ะ คนจีนชอบชอบสีแดงค่ะ
ชอบสีแดงอยู่แล้วก็จะเลือกเป็นทับทิมอะค่ะ ค่ะแต่ไม่ได้ทับทิมกรอบนะคะ
ค่ะ เออ ถ้าทับทิมกรอบต้องมาร้านเพื่อน
เรียกว่าทับทิมค่ะเลือกเป็นทับทิมคู่กับไพลินอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเลือกเป็นต่างหูแบบ
ก็อาจจะเหมาะกับ อืม ค่ะ
พอเอ่อพอใส่เนี่ยก็จะแบบเออเห็นชัดอาม่าก็ดูสดใสอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเหลือท่านสุดท้ายแล้วคุณปุ้ยค่ะ หกสิบวินาที
ค่ะ
เริ่มค่ะ
ค่ะก็ช่วงเทศกาลก็ตามตามเทรนด์อยู่แล้วอะค่ะเป็นช่วงแห่งความสุขเนอะก็คนก็จับจ่ายใช้สอยสินค้าทุกประเภทอะค่ะยอดจะขึ้นขึ้นหมดอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมี
ค่ะ ขายดีหมดเลย
packaging อะไรออกมาแบบเยอะแยะมากมายอย่างที่ร้านก็จะมีแพ็กเกจมีกล่องมีอะไรให้เงี้ยค่ะเพื่อแบบง่ายต่อการซื้อแล้วก็เราก็ได้ยอดด้วยลูกค้าก็
ค่ะ
happy ได้ของสวยด้วยเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ก็ยอดขึ้นแน่นอนค่ะ confirm แล้วก็สำหรับเครื่องประดับสำหรับอาม่านะคะทางร้านเนี่ยก็เดี๋ยวจะเลือกเป็นมุกแล้วกันนะคะเพราะว่าเรียบหรูแล้วก็ดูทรงคุณค่านะคะเพราะว่ามุกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ใส่ได้เรื่อยๆใส่ได้ตลอดเวลาใส่ให้แบบดูหวานหรือว่าดูสง่าก็ได้ค่ะก็ก็เลือกเป็นมุกแล้วกัน
ยอดขึ้นแน่นอน อืม ค่ะ
ครับผม
ชอบเลยนะคะ เอาละค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะคำถามข้อนี้น้องๆ บี ยู Group เป็นยังไงพร้อมโหวตแล้วหรือยัง ถ้าเกิดพร้อมโหวตแล้วนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่ หก ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่ เจ็ด ค่ะ ข้อ เจ็ด ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะชื่อขวัญนะคะนิเทศศาสตร์ปีสองค่ะคือสินค้า handmade เนี่ยนะคะก็จะมีราคาที่สูงกว่าโรงงานอยู่แล้วซึ่งมันเป็นงานฝีมือที่เราผลิตเนี่ยค่ะผลิตได้แค่วันละหนึ่งถึงสองชิ้นแต่ว่าถ้าเป็นโรงงานนี่เราจะผลิตได้ทีละหลายๆชิ้น อยากจะทราบว่าสินค้า handmade ของพวกพี่ๆเนี่ยค่ะเคยมีราคาที่ถูกกว่าโรงงานบ้างไหมคะแล้วเพราะอะไร
อืม นะคะ อยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อนเป็นท่านแรกดี
ขอถามพี่ปุ้ยก่อนเลยค่ะ
ถามคุณปุ้ยก่อนเลยนะคะ คุณปุ้ยค่ะ หกสิบ วินาที เชิญค่ะ
ค่ะสินค้าของที่ร้านเนี่ยค่ะคือไม่เคยเปรียบเทียบกับของโรงงานเนาะแต่จะบอกว่าราคาของที่ร้านเนี่ยมีหลากหลายมากเริ่มตั้งแต่ห้าสิบห้าบาท
ค่ะ อืม
ไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อย
ค่ะ
ค่ะจะมี range หลายแบบขึ้นอยู่กับวัตถุดิบตัวเม็ดหินตัวอะไรความสวยความยากง่ายในการทำบางอันอย่างที่อย่างที่น้องบอกเนอะจะใช้เวลานาน
ค่ะ
ค่ะบางอันก็ใช้เวลาน้อยหรือว่าบางอันเป็นแบบ marketing ของเราบางทีเดินเดินอยู่เห็นลูกค้าใช้สินค้าเราเงี้ยเราก็จะแบบมีความสุขแล้วล่ะเออถือว่าแบบอยากขายเร็วมากกว่าราคาก็จะไม่ค่อยสูงราคาก็จะแบบ
ค่ะ
ตั้งตั้งตามแบบ เฮ้ยลูกค้าเห็นราคาประมาณนี้ลูกค้าน่าจะซื้อนะอะไรประมาณนี้
พอไหว เอาละค่ะ เหลืออีกสองท่าน
สั่งค่ะ
ถามคุณสั่งนะคะ หกสิบ วินาที เชิญค่ะ
ค่ะสำหรับสินค้าของทางพี่เองจะราคาจะไม่สูงอยู่แล้วอะนะคะลูกค้าที่นำไปจำหน่ายอีกทีนึงอะค่ะเขาก็จะแล้วแต่ว่าจะเรียกราคาได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ว่าเอ่อเขาไป
ค่ะ
display ยังไงถ้าเกิดว่ามีการจัดตกแต่งที่ดีขึ้นก็สามารถที่จะ up สินค้าของเราให้มีราคาที่สูงขึ้นได้อะค่ะทีนี้ก็เลยตัว
ค่ะ
Product สินค้าเราจะเน้นทำราคาอยู่แค่ช่วงราคาของของทางร้านเราเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะนะคะ เอาละเหลือท่านสุดท้ายแล้วค่ะ คุณอีฟค่ะ หกสิบ วินาที เชิญค่ะ
ค่ะเอ่อของคือของพี่เนี่ยมันจะเป็นแบบ กึ่งกึ่งจะเป็น fine jewelry เพราะว่ามันมีพวกอัญมณีเข้ามาประกอบด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือราคาของพี่เอ่อถ้าเกิดไปเทียบกับพวก fine jewelry เนี่ยราคาของพี่ก็อาจจะถูกลงมาหน่อยเพราะว่าวัสดุที่พี่เลือกใช้มันเป็นทองเหลืองอะค่ะก็คือวัสดุก็จะถูกกว่า
ค่ะ
จำพวกชนิดแบบเป็น silver หรือเป็น gold ค่ะ
ค่ะ
เอ่อแต่ถ้าให้พูดจริงก็คือมันเป็นงานจิวเวลรี่อะค่ะงานมันจะต้อง มีราคานิดนึงค่ะ
นะคะเอาละผ่านไปแล้วคำถามข้อนี้น้องๆ
ค่ะ
บี ยู Group พร้อมโหวตไหม ถ้าเกิดน้องๆ บี ยู Group พร้อมโหวตแล้วนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่ เจ็ด ค่ะ
Business King Business King.